กระแสนาคีนิดนึงเป็น
ครับผม
อ่าคุณทศพลเป็น
ยังไงบ้าง
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนนะฮะที่ติดตามละครนาคีนะครับก็ชื่นใจครับแล้วก็ดีใจที่มีท่านผู้ชมติดตามมากขนาดนี้ครับผม
ไงบ้างคะ
feedback เป็นไง
ก็ก็ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งเกลียดผมนะ <laughs> เอ่อ ก็โดนทำเสน่ห์ใช่ไหมฮะก็มีคนมาคอมเมนต์เต็มเลยบอกว่าโว้ยคุณทศพลทำไมทำแบบนี้สงสารคำแก้ว ทศพลเนี่ย ทำ <laughs> ไมทำแบบนี้ก็สงสารคำแก้วก็เดี๋ยวรอติดตามนะฮะว่าว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงรับรองว่าแซ่บแน่นอน
กระแสตอบรับดีแบบนี้จะมีการจัด
นะฮะ
fan meeting ให้กับแฟนๆที่ติดตามละครไหมครับ
เออ แต่งนาคีกันไหม
เออ แต่งแต่งเป็นงูไปเลยเหรอครับ <laughs> ก็เอ่ออันนี้เดี๋ยวต้องรอทางทางทางผู้ผู้ใหญ่เขาจัดการนะฮะถ้ามีก็ก็เดี๋ยวคงได้รู้กันครับ
เขาเป็นวันแรก
อ่าคืนก่อนมีภาพผ้าห่มอะค่ะ
เออที่ป่วยเห็น
ครับ
ยังไงคะเคน
ยังเห็นภาพนี้ยัง
เจ้าพ่อ
นี่ขนาดป่วย
คนโฟกัสอาการป่วย
เออผมงงมากเลยเขาแคปกันทันได้ไงครับ ทำไม <laughs> ฉากนั้นผมเองผมดูผมยังไม่ได้สนใจผมสนใจอ๋อคำแก้วเช็ดตัวให้ให้ทศพลอะไรเงี้ย แต่พอมาดูโอ้โห มันจริงๆก็ ไม่ค่อยมีอะไรกินครับที่กอง <laughs> พกข้าวกิน เท่าไหร่ ไม่ใช่จริงๆมันเป็นผ้าห่มมันเป็นลายพับผ้าห่มเฉยๆไม่มีอะไรเลยใช่
มีมาแซวมีอะไรมาหนักๆแบบว่า
มีครับโหเพื่อนผมส่งมาในกลุ่มเต็มเลยบอกว่าเฮ้ยอันนี้มันของจริงหรือว่ามันผ้าห่มผ้าห่มดิโอ้โห ครับ ก็แอบเขินอยู่เหมือนกันนะครับ มันมันก็เออมันก็ตำแหน่งมันก็พอดีเลยครับ ครับ ก็ไม่ได้ว่าไงครับ
แอบแซวไหม
เห็นแล้วครับ
แซวไหมคะ
ก็ ก็เอาผมเอาให้ดูครับ ครับก็ขำๆไปครับฮะตลกดี
ไม่ได้ขู่ใช่ไหมคะ ไม่ไม่ ไม่แต่ว่าคนคนจับจ้องรู้สึกยังไงแบบ
โอ้โห
มันไปไหม
ผมไปไม่ถูกเลย เอ่อครับอะไรนะ
เราได้อ่านคอมเมนต์ที่คนเข้ามาแซวเราบ้างไหมเคน
ครับก็ผมไปอ่านเนี่ยฮะมันเลยเป็นงูเจ้าพ่อเป็นทศพล มีงูเจ้าพ่อด้วยเออทศพล สลบอยู่จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ย จริงๆมันเป็นรอยผ้าพับไว้นะฮะอย่าไปโฟกัสมาก <laughs> เดี๋ยวมีอีกหลายฉากให้โฟกัสครับผม
อืมอ่ะเรื่องนักศึกษาล่ะ
ครับ
เรื่องที่อาจจะมีวิพากษ์วิจารณ์
ก็ อ๋อก็จริงๆถ้ามันไม่ถูกต้องก็ต้องขอโทษนะฮะต้องขอโทษด้วยแล้วก็จริงๆก็มันก็คือนิยายคือละครที่ทำมาเพื่อความสนุกอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ก็ดูดูดูให้เป็นละครดูให้เป็นความสนุกแล้วกันครับผมอ่ะ
โอเคขออนุญาตถามเนอะล่าสุดเหมือนมีประเด็นอะเนาะเอสเธอร์เขาลงรูปคู่กับพี่ชอนแต่เขาไม่แท็กหาแต่ลงรูปกับเราแล้วแท็กหาอะไรเงี้ยคนก็โยงว่าเราเป็นคนสั่งเอสเธอร์ไม่ให้แท็กหาชอนหรือเปล่า
ครับ อืม โอ้ย ผมจะโหดขนาดนั้นเลยเหรอครับไม่ครับไม่ครับก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะก็ ผมเองบางบางทีผมลงรูปผมก็ไม่ได้แท็กหาใครอะไรเงี้ยฮะ ก็ไม่น่าจะมีอะไรฮะ
หรือให้เกียรติเราหรือเปล่าเลยว่าแบบ
อืมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
เขาบอกว่าเราหึงจริงไหม
เออว่าเราขี้หึง
เออแบบว่ากลัวห่วงอะไรอย่างเงี้ย
กลัวห่วงนะฮะก็ไม่ครับก็ทำงานนะทำงานก็ทำงานไปครับผมเองก็ผมเองก็ทำงานเหมือนกันก็เข้าใจฮะเข้าใจ
พอมี พอมีประเด็นแบบนี้น้องได้มีการมาพูดคุยกับเราไหมครับหรือว่าน้องยังไม่ทราบเรื่อง
อืม ไม่นะครับถ้าสมมุติว่า จะห่วงจริงๆคงไม่ลงรูปอะไรเลยมากกว่าอะไรเงี้ยอันนี้เขาก็ทำงานก็ก็ทำงานเต็มที่เราก็ให้เขาทำให้เขาทำงานเต็มที่เราเองก็จะได้ทำงานอย่างเต็มที่ด้วยผมว่าเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัวเราน้องเขาแยกได้อยู่แล้วฮะน้องเขาโตแล้วส่วนเราเองเราก็เราก็โตแล้วก็ทำงานมามานานแล้วก็เข้าใจครับ
มาอีกเรื่องหนึ่งที่น้องเขาโดนเอี่ยวในเรื่องของนางเอกสายแบ๊วฟาดพระเอกอะไรเงี้ย
ครับ
อืมชอบเหยียบพระเอก
อ๋อ
เกลียดไหมเออ
วงการ
อันนี้อันนี้ผมก็เห็นแล้วเหมือนกันฮะ ผมว่าน้องเขาก็สวยตั้งแต่เด็กอยู่แล้วครับก็ ก็คงไม่ใช่ตั้งแต่อันแรกแล้วฮะ
ได้อ่านข่าวไหมคะเคน
อ่านแล้วครับถึง ถึงได้บอกว่าเขาสวยมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วฮะอืม
เป็นห่วงน้องไหมคะกับข่าวที่ออกมา
ก็ไม่ได้เป็นห่วงอะไรนะครับเพราะว่ามันมันไม่มีอะไรที่ตรงน้องเลยอ่ะ
ตัวเราก็ได้รับผลกระทบด้วยเพราะโดนเอี่ยวไปใน
อืม
ข่าวนั้น
อ๋อเหรอฮะผมเป็นพระเอก
พระเอกสายหื่น
ฮะ ทำไมต้องเป็นผมอันนี้ด้วยเนี่ย ผมไม่ได้หื่นผมเป็นคนดีผมเป็นงูเจ้าพ่อนะ
เจ้าพ่อมาไง
กลัวคนจะเข้าใจผิด
ครับ อย่าลบหลู่ผมนะครับ เดี๋ยวอาจจะต้อง โดนงูเจ้าพ่อไม่ครับไม่มีอะไรครับก็ไม่มีอะไรฮะก็เป็นข่าวขำๆไปฮะ
เวลามีข่าวอย่างนี้ให้กำลังใจกันยังไงอะ
ก็ปกติครับก็ไม่ต้องไปคิดมากมันก็เป็นข่าวที่มันไม่ใช่ตัวเราอยู่แล้วอ่ะ
น้องมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังไหมคะกับข่าวมันค่อนข้างแรงนิดนึง
อืม
มีมาปรึกษา
ก็เล่านะครับก็เล่าก็เอาให้ดูฮะแต่จริงๆก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็ดูขำๆมากกว่า ผม ไม่ได้โกรธนะเพราะว่า ผมว่ามันก็ไม่มีอะไรที่ตรงน้องเลยอะตั้งแต่แรกอยู่แล้วอะอืม
แล้วตัวเรากลัวคนจะเข้า
เป็นห่วงไหมล่ะครับก็ก็ต้องเป็นห่วงธรรมดาอยู่แล้วฮะอืม แต่ก็โอเค
ตัวเรากลัวคนจะเข้าใจผิดไหมครับเคนตัวของตัวเราเอง
อืม ก็ผมเองก็ไม่ได้เข้าใจผิดอะไรนะฮะผมว่าถ้าคนที่รู้จักน้องก็ก็คงจะรู้ว่ามันไม่ใช่อ่ะ
อืม
อืม ไม่นอยเลยครับผมว่ามันก็ก็ดีครับก็ดีบางทีก็ต้องมีเรื่องอะไรผ่านเข้ามาบ้างฮะ
เราให้กำลังใจกันยังไงเคนเพราะคู่เราก็เหมือนโดนกระแสเยอะเหมือนกัน
ก็ จริงๆเราไม่ได้แบบมาคุยกันเรื่องที่มันแบบซีเรียสอะไรเพราะว่าจริงๆแต่ละเรื่องที่ออกมามันก็คือไม่มีอะไรเลยเราก็ใช้ชีวิตปกติครับใช้ชีวิตให้มัน happy มีความสุขก็โอเคแล้ว